สวัสดีครับ Freedom Gun Thailand Channel ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง P365 นะครับที่ตอนนี้เนี่ยมันจะครบ 5 ปีไปเยอะละ แล้วก็มีคนมาขายกันละนะครับ ทั้งโอนได้ทั้งโอนไม่ได้ แนวทางของปืนจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปลดแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ เคลียร์ลูก ว่าไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิง แน่ๆนะครับ เอานิ้วจิ้มเลยนะ ไม่มีแน่ๆ ลั่นไกทิ้ง ก็ ผมพูดในแง่ของคนใช้งานนะครับ ดีกว่า ผมจะไม่คุย ในเรื่องของ การสะสมหรือซื้อมาเพื่อแฟชั่นหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ ผมจะคุยในเรื่องการใช้งานนะ ก็ตอนนี้นะตอนนี้นะครับ มี หลายคนละที่ครบโอนแล้วนะครับ แล้วก็ หลายๆกระแสบอกว่าหน้าร้านตอนนี้ บางคนพูดบอกว่า P365 หน้าร้านน่ะ มันไปอยู่ที่ 85,000 บางคนบอกว่า ไปถึง 130,000 แล้ว ผมไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลช่วยคอมเมนต์บอกกล่าวกันหน่อยนะครับ ก็จะพูดเรื่องเดิมๆนะครับว่า 365 เป็นปืนสำหรับผมนะ ผมคิดว่าเป็นปืนที่ดี แล้วก็ ใช้งานง่ายนะครับ มีเซฟมีอะไรใช้งานง่ายระบบความปลอดภัย ผมคิดว่า 100% นะครับ แล้วก็สมอล็อกเข็มแทงชนวนอะไรต่างๆ ผมคิดว่าค่อนข้างจะ 100% สำหรับผมนะ ด้วยเซฟด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็การที่แต่ง คือความที่มันเป็น modular นะครับ สามารถแต่งได้โหหลากหลายตามใจชอบเราเลยอะนะครับ อย่างของผมตอนนี้มันก็เป็นสภาพนี้ ผมคิดว่าน่าจะจบ แล้วล่ะ เพราะว่าก็ติดดอทที่ มันรู้สึกว่าโอเคกับเราอะนะครับ คิดว่าน่าจะจบแล้ว ก็ผมก็หาดอทที่ใช้งานเหมาะสมกับการใช้งานผมนะครับ ตามสไตล์ผมมาละกัน ผมคิดว่า Romeo Zero เนี่ย เล่นง่าย ปรับตั้งง่าย แล้วก็ ลูกเล่นมันไม่เยอะมาก แล้วก็ผมก็ดูแล้วเดี๋ยวต้องทดสอบอีกทีนะครับ เพราะว่า สนามที่ผมไป ยิงประจำเนี่ย ไปทดสอบประจำเนี่ย เขาจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์แค่นั้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปทดลอง แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย จากที่ตั้งดอทกับลูกเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวมีคลิปแน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมรอทำคลิปที่เรื่องลูกเลเซอร์ แล้วก็ทดสอบยิงเป้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแอป Laser Hit นะครับ เดี๋ยวน่าจะคลิปหน้า นะครับ มีแน่ๆ พอดีเห็นเรื่องนี้ก่อนก็เลยมาพูดคุยกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ผมมองว่ามันโอเคนะสำหรับผม ถ้าเกิดถ้าเราไม่ได้ซื้อมาเรื่องที่ว่าแฟชั่น หรือสังคมที่ บางครั้งจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ถ้าเราไม่ได้มีปืนหรูๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็ว่าถ้าใช้งานนะกับผมว่าโอเคเลย นะครับ ก็ตอนนี้ติดคอมนะครับ ติดดอท เปลี่ยนเฟรม ทำ เปลี่ยนชุดลดน้ำหนักไกล นะครับ แล้วก็ อีกหลายๆอย่าง ที่ทำไปสำหรับกระบอกนี้ นะ ผมก็ว่าจบแล้วล่ะ ในความคิดผมนะ สำหรับผมโอเคแล้ว นะครับ ราคาตอนนี้ บางคนเขาก็มาพูดว่าใครมีรีบขายนะ เดี๋ยวราคามันจะตก ถ้าขายได้ 55K รีบขายไปเลยนะ อะไรอย่างนั้น ผมก็ ต่อให้มันขายได้แค่ 30,000 หรือ 20K ผมก็ไม่ขาย ผมคิดว่าอย่างนั้น ผมก็ไม่ขาย เพราะว่า ผม เอามาใช้งานพี่น้อง ผมคิดว่ากระบอกนี้ผมใช้งานคุ้มมากนะ คุ้มมากอะสำหรับตัวผมนะ ทุกสถานการณ์ ถ้า อยากจะ conceal พกซ่อนแบบ ซ่อนๆแบบ ใส่กระเป๋าหายแวบเลย เฟรมเดิม นะครับ ถอด comp ออก ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเลย comp มันก็แค่น็อต3ตัว นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง 2ตัวนี้นะครับ แค่นั้น ก็แค่ถอด comp ออก มันก็ จะเหลือกระบอกกระติดเดียวละ นะครับ dot ถอดออกด้วยก็ได้ ถ้าอยากจะซ่อนแบบเนียนๆเลยนะ ก็ถอดออกได้ แต่ผมก็มันไม่ค่อยได้เกะกะเลยสักเท่าไหร่นัก นะครับ ก็ สำหรับผมผมโอเคมากนะ แล้วก็ที่อยู่กับผมมา จะ2ปีแล้วมั้งกระบอกเนี้ยน่าจะประมาณเกือบ2ปีแล้ว ผมว่าก็ไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง ในทุกๆเรื่องนะ เท่าที่ผมใช้งานมาก็ ก็โอเคหมดทุกอย่าง นะครับ พี่น้องเราถ้ามีข้อมูลเรื่องราคาอะไรยังไง ก็ชี้แจงกันนิดนึงนะครับส่วนเรื่องหลายๆคนที่ถามเรื่องดอทมานะครับว่าราคาเท่าไหร่ คือของผมอะยังไงมีขายแน่ๆอยู่แล้วนะครับตอนนี้ราคายังไม่ชัวร์ จะอยู่ที่ประมาณนะประมาณ 45K ถึง 55K ประมาณนั้น นะครับ ก็ ส่วนเพจ แทนศูนย์หลังนะครับติดแทนศูนย์หลังโดยไม่ต้องปะสไลด์ก็ ตัวนี้นี่อยู่ประมาณ 25K แค่นั้น นะครับเพราะมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายคือทุกอย่างตัวนี้เป็น Made in USA แน่ๆนะครับ <coughs> เป็น Made in USA แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มั่นใจได้ แต่ว่าไอ้ถามว่าเรื่องประกันมีปัญหาไหมอะไรเงี้ย หนึ่งคือด้วยแบรนด์ของมัน Sig Sauer นะผมมองว่า เฉพาะตัวมันเองเนี่ยก็ มันก็การันตีตัวมันเองได้อยู่แล้วแล้วอีกอย่างมันเป็นของอเมริกาแท้ๆนะครับ ตัวมันเองก็คงการันตีของมันได้แล้วอีกอย่างราคาแค่นี้ผมคิดว่า ถ้ามันเสียหายอะไรก็ มันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายนัก ปี2ปีผมว่ามันก็คุ้มแล้ว นะครับ แล้วก็ ถ้าเรื่องประกันถามว่าประกันมันมีไหมมันมีแต่ว่าถ้าเกิดถ้ามีปัญหาจริงๆก็ต้องส่งกลับไปเคลมที่อเมริกา นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อที่ไทย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประกันผมว่าตัดไปเลยเรื่องประกันนะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องประกันกันเลยดีกว่าก็ถือว่าซื้อมาแล้วมันไม่มีประกันละกัน นะ ก็ ฟังก์ชันที่ผมเจอเพิ่มนะครับก็คือ สมมุติถ้าเราทิ้งไว้2นาทีโดยไม่ได้ขยับมันเลยนะประมาณ2นาที2นาทีเองอ่ะมันก็ดับไปเลยแล้วก็แค่ขยับมานิดเดียวนิดเดียวแค่นั้นดอทมันก็ติดขึ้นมาใหม่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แบตเตอรี่เขาเคลมว่า 20,000 ชั่วโมง แน่ๆนะครับ 20,000 ชั่วโมงในภาวะที่เปิดติดตลอดนะผมมานั่งบวกลบคูณหารเอา 20,000 ชั่วโมงก็800กว่าวัน ก็ตกปีกว่า แต่ว่า คือความคิดผมนะผมคิดว่า ผมจะเปลี่ยนทุกวันเกิดอะเอาง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวเดือนหน้าวันเกิดผมได้ดอทตัวนี้มาก่อนวันเกิดเฉลี่ยไป200กว่าวันน่าจะไม่ถึง นะครับก่อนที่ได้มา กว่าจะถึงวันเกิดเนี่ยผมก็ตีไปเลยอีกปีหนึ่ง ปีหน้าผมก็เปลี่ยนวันเกิดผมปีหน้าผมก็เปลี่ยนถ่านแค่นั้นเองนะครับ เหลือทดสอบอย่างเดียวพี่น้องว่ามันจะเคลื่อนไหมว่าดอทมันจะเคลื่อนไหมเวลายิงจริงๆนะ ตอนนี้ผมยังไม่ใส่กันคายเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ไขควงปอนด้วย ก็ดูนะครับว่ามันจะเคลื่อนไหมถ้าเคลื่อนเดี๋ยวคงมาใช้ไขควงปอนแล้วก็ใส่กันคายผมเอาแบบบ้านๆเลยใช้งานบ้านๆเลยง่ายๆเลย ไม่ต้องไขควงปอนไม่ต้องอะไรเลย ไม่ต้องใส่กันคายก็ดูแล้วกันว่ามันเคลื่อนหรือเปล่าถ้ามันไม่เคลื่อนก็โอเคก็จบ นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีทดสอบยิงแน่นอน พี่น้องเราถ้าเกิดถ้า confirm เรื่องราคาอะไรยังไงขอข้อมูลคอมเมนต์ผมหน่อยนะครับว่าราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาให้ดูสภาพปืนโดยตอนปัจจุบันนี้นะครับที่ใช้งานเป็นยังไงแล้วก็ ทักทายพี่น้องเราด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ